ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่การพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็อยู่กับพี่เคนนครินทร์ วนกิจไพบูลย์ปัจจุบันเป็นบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวออนไลน์ เดอะโมเมนตัม นั่นเองค่ะ พี่เคนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีน้อง
ค่ะ
นี่
ทีน่าครับ
ชวนพี่เคนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
มาเร็วมากนะ
ครับ
ความถี่เร็วกว่าคนอื่นเพราะติดใจติดใจมาก
ใช่เพราะพี่ตู่ติดใจติดใจนะคะ
<laughs> แต่ไม่รู้เรตติ้งเป็นยังไง <laughs> กังวลมากเลยไม่กล้าดู
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่มันต้องทำความเข้าใจเยอะผ่านมุมมองของคนที่มีการติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะ
อือฮะ อือหือ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่า
ค่ะ
ครับ
อยากชวนพี่เคนกลับมาเล่าภาพให้ฟังสักนิดหนึ่ง
อืม
อย่างเรื่องล่าสุด
วันเนี้ยกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากให้ฟังที่สุดคือใครรู้ไหม
คือใครคะพี่ตู่
คือบรรดาผู้บริหารทั้งหลาย
อืม
เจ้าของธุรกิจผู้บริหารทั้งหลายเลยเป็นหลักวันนี้ลองฟังนะ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านอยู่บ้านเฉยๆจะฟังก็ได้
อืมอืม
นะเผื่อได้ไปมีแนวคิดอะไรเพิ่มเติมแต่สำหรับการบริหารพี่คิดวันนี้จำเป็น
อ่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยดูเด็กๆหนุ่มๆเกี่ยวอะไรกับเราวันนี้แหละลองฟัง
เออ
ครับ
ดูเพราะว่ามันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้นะคะ
ใช่
ครับ
วันนี้พี่เคนบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่แบบมันเป็นเขาเรียกว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกระแสฟื้นขึ้นมาโปเกมอนฟื้นคืนชีพ
ครับ
พี่ตู่รู้จักโปเกมอนไหมคะ
พี่อ่านว่าโพกแมน
<laughs>
นี่เรื่องจริงนะ
ผมก็เคยอ่านอย่างนั้น
น่ารักจังโปเกมอน
แล้วพี่เป็นคนที่ไม่เล่นเกมเลย
โปเกมอน เออหนูก็ไม่เล่นหนูก็ไม่เล่นแต่ว่ามีช่วงหนึ่งในวัยเราเด็กๆมันฮิตมาก
<laughs> ครับ เด็กๆครับ ช่วงผมมต้นผมก็เล่นเกมนี้ครับ
เออแบบมันฮิตมาก
โปเกมอน
เกมที่พี่เล่นอ่ะ
เลย คืออะไรคะ
คืออะไรรู้ไหมเคยไปงานวัดไหมที่มันมีตัวโผล่แล้วค้อนทุบ
คืออะไรคะพี่ตู่
<laughs>
<laughs> อ๋อแล้วมันเอามาทำ
แต่ก็ยังชอบเล่นอยู่นะครับเกมนั้นผมก็ยังชอบอยู่ครับ
กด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 ใช่ไหม อ่าโปเกมอนที่มันเกิดการแชร์กันเยอะมากในช่วงเนี้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่าให้พี่ตู่เล่าให้ที
ครับ ครับ ครับ
เออเล่าเหมือนเล่า
น่าแล้วก็เล่า
จริงๆมัน
ให้เนี่ย
ให้คุณผู้ชมฟัง
คือชื่อเกมครับ เป็นเกมที่ของบริษัทค่าย Nintendo บริษัท
อืม
อืม
สัญชาติญี่ปุ่นที่ผลิตเกม
ค่ะ
Mario ต่างๆ Donkey Kong
อืมอืม
แล้วก็โปเกมอนนี่เป็นเกม ยี่สิบ ปีแล้วนะครับครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีมาแล้ว
อืมอืม
ก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีเขาออกเกมภาคใหม่ขึ้นมาชื่อโปเกมอน
อืม
Go
อืม
Go ก็คือออกไปข้างนอกกันเถอะอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
คือลักษณะ ต้อง
G O Go
G O Go ต้องอธิบายก่อนว่าเกมโปเกมอนเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นเกมมีเนื้อเรื่องคือมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยในโลกสมมุตินะครับแล้วเราก็เป็นคนเล่น
อืมอืม
เราจะถูกเรียกว่าเป็นนักฝึกโปเกมอน
อืม
เป็นเทรนเนอร์
อืมอืมอืม
เดินไปในโลกของเขาอะครับ เสร็จแล้วพอไปเจอสัตว์ป่า สมมติเจอปิกาจูตัวหนึ่ง เราก็สู้กับมัน แล้วก็เอาลูกบอลเนี่ยโยนใส่
อ่ะ
เพื่อเก็บไอ้ปิกาจูเนี่ยเข้ามาอยู่ในลูกบอลของเรา
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เก็บเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานี่คือืในเรื่องของเกมนะครับแล้วก็ฝึกเอาไปสู้คนอื่นไปเรื่อยๆ
อ ม อืมอืมอืม อืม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 
ทีนี้ความน่าสนใจของโปเกมอนโกก็คือมันเป็นครั้งแรกของโลกครับที่เกมเนี่ยเอาเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า
อืม
augmented reality
ค่ะ
augment แปลว่าฝังครับ reality คือความจริง
อืม
คือความจริงส่วนขยาย
อืม
หรือว่าการฝังเข้าไปในความจริงมาใช้
อืม อืม
นั่นหมายความว่าแต่ก่อนที่เราจับโปเกมอนอยู่ในเกม อยู่ในหน้าจอ
อืมอืม
อยู่ในเกมบอย
อืม
ตอนนี้จะเป็นครั้งแรกของโลกที่เราสามารถจับโปเกมอนในโลกแห่งความเป็นจริงได้
อืม
คือหมายความว่าเขาเอาเกมเนี่ยไป sync กับ Google Map หรือ จี พี เอส ต่างๆ
ค่ะ
ทั่วทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะมันก็คือคุณใช้มือถือเนี่ยเดินไปเดินมาเรื่อยๆ
ค่ะอืม
เสร็จปุ๊บพอโหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยสมมติว่าเจอโปเกมอน
อืม
สักตัวนะ
ไอ
อืมอืม
ครับ
ตัวเหลืองเนี่ยนะ
ตัวเหลืองสมมติครับมันอยู่ในป่าสมมติอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยมันจะบอกว่าเฮ้ยมีโปเกมอนอยู่แถวนี้เราก็รีบวิ่งไป
เออ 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 เออ
จะวิ่งไปทำไม
ไปจับครับ
จับทำไมอ่ะ
รีบไปจับจับเพื่อมาเล่นเกมมาฝึกฝน คือเป้าหมาย
อ๋อ
เออ
ของเกมคือต้องเป้าเป้าหมายของเกมคือต้องจับไอสัตว์ประหลาดนี้ให้ครบ
โอเคเข้าใจละ อืม
อ่า
ทั้งโหเป็นหลายพันชนิดนะครับเป็นเป็นเป้าหมายในเกมเด็กๆ
เออ
เอ
ก็เล่นกันสนุกสนุกนะครับ
เออเออ
อ
หรือว่าเอาไอตัวโปเกมอนเนี่ยฝึกจนเก่งเลย
เออ ค่ะ
อืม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 
มามาเล่นกับเพื่อนมาสู้กัน
อืมอืม
อืม
เป็นภารกิจของเขาในเกมทีนี้
อ่าอ่า
อืม
วิธีการที่มันน่าสนใจก็คือเราวิ่งไปที่สวนตรงนี้ข้างหลังนะครับเป็นทุ่งแล้วเราก็ยกมือถือขึ้นมาแล้วโปเกมอนไอตัวปิกาจูก็จะอยู่ในมือถือ
อ่า อ่า
โดยที่ภาพข้างหลังเป็นภาพจริงนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเล่นเกมคือข้างในอาจจะเป็นการสไลด์มือถือหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จับมาเป็น
อืม ค่ะ
หมายถึงอย่างนี้เหรอสมมติว่านี่นะ
ของเรา
อ่า
นั่นข้างหลังเป็นเป็นทุ่งใช่ไหม
ครับ
เราก็เล่นมือถืออย่างนี้ใช่ไหมอีตัวโปเกมอนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าอ่า
ใช่ครับ
ข้างหลังเป็นโลกเสมือนจริงคือเป็น
อ่า อ่า
ใช่ใช่
ทุ่ง
อ่าอ่าอ่าเหมือนฉันจะสู้
ครับ
ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยก็ยกอย่างนี้มันก็เป็นทุ่งอยู่แล้วอะ
กับแกตรงนี้แหละ <laughs> ไม่
<laughs> แต่คือเกมมันขึ้นอยู่ตามพื้นที่อะครับ
อ่า
เอาเกมมันจะ sync ตัวมันเองกับสิ่งแวดล้อม
กับกับ Google Map สมมุติ
อ่
เนี่ย
จะเดินไปห้างเซ็นทรัลมันอาจจะเตือนว่า
า
เออ
มีโปเกมอนอยู่นี้ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือสัตว์แต่ละประเภทก็จะ sync กับพื้นที่ของจริง อย่างเช่นว่าไปที่บริเวณแม่น้ำก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นสัตว์น้ำ
อ่า
อยู่บนบกก็จะเป็นสัตว์บก ไปอยู่ในแหล่งสกปรกก็จะเป็นหนูเป็นสัตว์ไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
คือระบบมัน sync จน
เออ
มันฉลาดขนาดนั้น
ฉลาดมาก หรือว่าเราไปคือโปเกมอนเดี๋ยว
อืม
อืม
นี้ชอบไปเกิดในแถวแบบศาลเจ้า เพราะว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่โปเกมอนมาฝึกฝนกัน
อ่า
ของเมืองไทยคนก็ไปยืนกับศาลพระภูมิกันเต็มเลยครับอะไรเงี้ยตอนที่เริ่มเล่นมาใหม่
เออ เออเออเออ อ๋อก็คือเราไปตามเก็บโปเกมอน
ๆใช่ครับตามโปเกมอน
โดยการถือโทรศัพท์ไปเนี่ยแหละแล้วก็เข้าเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเพื่อเก็บโปเกมอนค่ะพี่ตู
ใช่ ใช่
นี่คุณกำลังจะบอกว่าอีกหน่อยพี่จะเจอนะสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนทำอย่างนี้ยนะเดินไปเก็บนั่นเก็บนี่
ครับ <laughs> มีแล้วครับข่าวทั่วโลกตอนนี้ถ้าเห็นในถนนไฮเวย์คนเดินสามพัน
แล้วก็รถชนตายเหรอ
กว่าคนเพื่อตามโปเกมอนตัวหนึ่งแล้วจนรถชนกันอะไรเงี้ยครับใช่
ฮะ
แต่คำถามก็คือว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็คือ
ครับ
เป็นพันเลยเหรอ
เกม
ใช่คือเกมเป็นพันคนโอ้ตอนนี้ฮิต
เออเป็นพันจริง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 
ผมเล่า
แล้วมันมีประโยชน์อะไรล่ะ
โอ้
อันนี้คือเอานี่คือความสนุกก่อนนะครับ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ค่าย Nintendo หุ้นขึ้นภายใน เจ็ด วันสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ฟูไป
จากเดิมซึ่งฟุบไปนานแล้ว
เออ
นาน
มันเคยยีดแล้วก็ฟุบไปแล้ว
ใช่ครับขึ้นมา
เออ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ วันแรกที่เปิดตัวขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
เออ
มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่บริษัทก่อตั้งมาที่ขึ้นเร็วขนาดนี้
อืม
อ่าค่ะ
อืม
ยอดคนโหลด install เกมเนี้ยทั่วโลกเนี่ยนะครับตอนนี้คือเอ่อมากกว่าโปรแกรม Tinder
อืมอืม
โปรแกรมหาคู่คนอยากจับโปเกมอนมากกว่าหาคู่และยอด
อ่าอ่า Tinder เอ <laughs> อเออ
Daily Active User คนใช้นะครับคนใช้งานณปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
เกือบเท่ากับคนใช้ Twitter
โอ้โห
ต่อวันนะครับหมายถึงว่าคนที่ใช้ Active อะครับไม่ใช่แค่ username ครับ
อ๋อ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 
คือมันมันสำนักข่าวทุกสำนักข่าวตีข่าวตรงเนี้ยทุกวันทุกวันเพราะว่ามันเป็นกระแสที่มันน่าสนใจมาก
อ๋อ ใช
นี่มันเป็นการเล่นกับเล่นคนเดียวถูกไหม
่ อืม
เล่นคนเดียวครับแต่เซิร์ฟเวอร์ยังใช้เซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกเล่นออนไลน์
อืม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือประเด็นที่หนึ่งคือถ้าในแง่ของเกมนะครับในแง่ของเกมคือ
เออ ค่ะ
อืม
มันเป็นครั้งแรกของโลกที่คนเล่นเกม ห้ามนั่งอยู่กับที่ครับ
อืม
ปกติเราจะมีคำว่าเด็กติดเกมเด็กติดเกมใช่ไหมครับนั่งอยู่อยู่กับที่อยู่หน้าจอเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าแม้แต่เกมวีที่แบบต่อยมวยตีกอล์ฟ
เออ อืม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 
ค่ะค่ะ
ก็ยังนั่งเล่นอยู่หน้าจอครับ
อืมอืม
แต่นี่เป็นครั้งแรกของโลกที่คุณไม่สามารถจะนั่งอยู่ในห้องเล่นเกมมือถืออย่างเดียวได้
เออเออ
แต่คุณต้องวิ่งไปข้างนอก
เออ
แล้วมันจะมีวิธีการที่ทำให้คุณไปที่ต่างๆลองคิดดูลองคิดดูว่าสมมติดอยอินทนนท์อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยว
เออ
อืม
คนก็ต้องไปดอยอินทนนท์เพื่อที่จะจับโปเกมอนตัวเนี้ย
เอา เออ อ่า
แล้วตอนนี้สถานที่ทั่วโลกหลายๆที่ก็พยายามจะทำอย่างนั้นใช้วิธีนี้
ใช้วิธีนี้อืม
ซึ่งเขาควรจะกันเอาไว้ในสิ่งสถานที่อบายมุขเนี่ยคงไม่ได้ให้ไปใช่ไหม
คงกันครับแต่ว่าตอนนี้มีข่าวเยอะมากข่าวตลกๆเช่นแบบสถานีตำรวจบางที่ออกมาติดป้ายว่าอย่าเข้ามาในสถานีตำรวจ
อืม อืม
<laughs> เพราะคนจะมาจับโปเกมอนกัน
<laughs> อันนี้อันนี้ที่เมืองนอกที่เมืองนอกใช่ไหม
เมืองไทยยังยังเมืองไทยปิดยังไม่เปิดใช้บริการแต่ว่าเมืองนอกมีแล้วหรือมีข่าวแปลกๆบ้านคนอย่างเงี้ยมีคนจะมาบุกเข้ามาเพื่อจับโปเกมอน
อ่าอ่าเออ เออ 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 เออเออเออ
ใช่ครับผมคิดว่ามันก็คงมีมันคงมีผลกระทบต่างๆที่จะต้องมีมาตรการรองรับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันใหม่ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้ของต่างประเทศเนี่ยคนที่เล่นตรงนี้มากลุ่มอายุเท่าไหร่ประมาณ
อืม
ก็วัยรุ่นครับมีทั้งเด็กจนถึงผู้ผมเท่าที่ผมเห็นข่าวคือส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ยี่สิบกว่าๆ
อืม อืม อืมอืม
เพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่มันน่าสนใจมากก็คือคุณวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อจับอะไรต่างๆครับ
เออเออ เออ ซึ่งจริงๆ มองมุมนี้อย่างที่พี่เคนบอกว่าอ่ะเกมก็คือโลกของเกมส่วนหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าคนรู้จักต่อยอด
ครับ
เอามาใช้เป็น marketing campaign หรือเอามาใช้ในการทำธุรกิจอะไรบางอย่าง
ครับ ใช่ใช่ใช่ผมว่าน่าสนใจ
มันจะดูแบบน่า fascinate มากค่ะ
ก่อนจะไปใช้ธุรกิจต่างๆเดี๋ยวพี่กำลังจะ
ค่ะ
ครับ
ถามน้องเคนว่าอย่างเงี้ยอีกหน่อยตอนนี้เมืองไทยมันยังไม่ให้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ก่อนจะมาเนี่ยช่วยเตือนด้วยนะ
อ่าพี่จะหลบ
จะติดไฟฟ้ารอบบ้านเลย
<laughs> เดี๋ยวใคร
ไม่แน่บ้านพี่ตู่จะเป็นแหล่งโปเกมอนแล้วมีคนวิ่งมา
เออ เออ เออแบบว่าเคาะประตูตอนเที่ยงคืนขอจับโปเกมอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
แต่ แต่แต่ฟังดูแบบนี้คือหลายครั้งที่เราเห็นเกมแบบนี้เกิดขึ้นอะนะคะแต่มันก็หายไป
ครับ ครับ ครับ
ถูกปะในช่วงชีวิตที่เราโตกันขึ้นมา
อืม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 
ครับ
เออทามากอตนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเนี่ยครั้งเนี้ยมันจะเป็นแค่แบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในที่พี่เคนได้มองอยู่ค่ะ
ครับ ครับ คือผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนี้สำหรับผมนะผมไม่ได้มองว่าไอ้โปเกมอนโกเป็นแค่เกมแต่สำหรับ
อืม
อืม
ผมมันคือเป็นผู้พลิกเกมอีกอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
คือเทคโนโลยี augmented reality ครับ
อ่า
ที่เราเคยได้ยินอยู่แล้วเราอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างในการใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อเนี่ยหาข้อมูลต่างๆอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ค่ะ
อย่างที่ที่ผมเล่าก่อนเข้ารายการเช่นเราส่องไปที่วัดพระแก้วนะครับแล้ว
อ่า
อือหือ
ก็เราก็จะเห็นประวัติของวัดพระแก้วขึ้นมา
อืม
ในมือถือของเราหรือเราสามารถเล่นอะไรในนั้นได้
ค่ะ อ่า
แต่ว่า
อ๋อหมายถึงว่าสมมติเรามีมือถือเนี้ยส่องไปที่วัดพระแก้ว
ครับ
อ่า
ครับ
เขาจะขึ้นเลยว่าพระแก้วเป็นยังไงงั้น
ใช่ประวัติเป็น
ใช่ครับ
งั้นอย่างพี่อย่างเงี้ยส่องทีหน้า
ยังไง ค่ะ
ว่าทีหน้ากำลังคิดอะไรจะแต่งงานเมื่อไหร่
ค่ะ ไม่ใช่
แฟนชื่ออะไร
<laughs> ถ้าแอปนั้นทำได้
เออ
สมมุติว่าสมมุติว่าไปส่องที่ถนนราชดำเนินถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
ประเทศไทยอยากทำความรู้ประวัติศาสตร์ให้นักเรียน
อ่าอ่า
เรียนรู้สมมุตินะ
อืม
อืมอืม
ครับทำแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมาไปส่องแล้วเห็นภาพในประวัติศาสตร์
อืม
อ่า
ของ
อืม
ภาพการต่อสู้เพื่อประชาธิป
เหตุการณ์สิบสี่ตุลาใช่
อ่า
ไตยหรืออะไรอย่างนั้นอ่า
ครับ ในเหตุการณ์จริงที่มันซ้อนทับกัน
อ๋อ โอ
อืม
เทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นแล้วสักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นที่นิยม
้ ค่ะ เออ
เฮ้ยแต่เจ๋งนะ
เออ
เจ๋ง
เออ
ไอ้อย่าง
ครับ
เจ๋ง
เงี้ยเจ๋งมาก
เจ๋งครับแต่ว่า
เจ๋ง
เลย
แต่ว่าใช้งานยาก
ดีกว่าไอ้ตะเกียที่วิ่งไปบุกบ้านคน
<laughs> แต่แต่แต่ความน่าสนใจก็คือว่าเกมเนี้ย มันทำให้คนหันมามองเทคโนโลยีนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นการ
อีกแบบหนึ่งเลย
แล้วเป็นครั้งแรกที่มันเข้าถึงคนวงกว้างเป็นเป็นหลักหลายสิบล้านคนนะ
อื ม
อ
ครับ คือก่อนหืน้านี้มันมีอยู่แล้วเทคโนโลยีถูกไหมครับแต่ว่า
ม ค่ะ
อืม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 
มันไม่ได้เป็นที่พูดถึงแต่พอเกมนี้มันดังขึ้นมาไม่ว่าจะเพราะเทคโนโลยีมัน
อืม อืม
เย
พร้อม
ค่ะ
เพราะว่ามีฐานแฟนคลับที่มากอยู่แล้ว
้
เออเออ
หรือว่าความสนุกของเกมมันทำให้คน
เออ
อืม
หันมามองไอ้ตัวเนี้ยแล้วตอนนี้หลายๆสำนักข่าวก็เริ่มเริ่มพูดแล้วว่าไอ้เกมเนี้ยจะเป็นจุด
เริ่ม
tipping point ของไอ้เทคโนโลยีเนี้ย
เออ
เกษียณแล้วเนี่ย
พี่จะไปจับโปเกมอน
เออ คนเกษียณแล้ว
<laughs>
<laughs> ครับ
เนี่ยสามารถใช้ได้นะคือมัน
เออ
เราแปลงไปใช้อย่างอื่นได้ไง
เออใช่ใช่ถูก
ครับ
เพราะว่าตอนที่พี่ดูนะในเชิงของธุรกิจเนี่ย
ต้องค่ะ
ครับ
นี่คือการคลิกโอกาสเออพลิกอะไรล่ะ
อืม
พลิกธุรกิจเกิดจากความต้องการและปัญหาที่มีขึ้น
อืม
ครับ
อืม
อยู่กับคนที่ติดเทคโนโลยี
ค่ะ
จะนั่งแปะอยู่กับที่ก้นนิบานใช่นะคะนี่ก็คือคือจะต้องแบบปรับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันสามารถเอาเข้าไปรวมกับโลกที่มีการเคลื่อนไหว
เออ เออ อาใช
ครับ
ภาพเป็นจริง่ได้เอาสองโลกมารวมกัน
อืมอันนี้
ครับอันนี้คือคิดง่ายๆนะสมมติคิดเราผมคิดว่ามันเป็นจะเป็นวิธีการทำ marketing อีกอีกอีกแบบหนึ่งคือไม่ไม่ได้พูดแค่เรื่องข้อมูลที่มันจะเป็นประโยชน์นะ
ค่ะ อืม
อือ
ค่ะ
ครับเป็นประโยชน์ต่อทั้งในเชิงวิศวกรรมเชิง
หือ
อืม
ทางการแพทย์เชิงการศึกษาที่สอนนักเรียนเรียนรู้ได้ทุกอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงแ
เออ ค่ะ
ใช่
ต่ผมว่าในมุมมองเชิงธุรกิจนี่จะเป็นวิธีการทำ
อา
marketing แบบใหม่สมมุตินะครับสมมติมีพื้นที่รกร้างพื้นที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
ๆอืม
ที่เราอยากให้คนมารู้จักพื้นที่เนี้ย
ค่ะ
อืม
เราก็ทำการโปรโมทอะไรสักอย่างว่าให้คุณมาที่เนี้ยเราเล่นกับไอ้ตัวแอป Augmented Reality พื้นที่รกร้างที่ไม่มีประโยชน์ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาได้
อืม อืมอืม ค่ะ เอ
คือผม
อ
อ่า
รู้สึกว่ามันเป็นวิธีคิดที่ เรื่องที่ดินเอาสมมตินะครับผมคิดถึงเรื่องการเงินที่ดิน
อืมๆๆ
อืม
ที่ดินที่นี้มี ตารางเมตรละเท่าไหร่ตารางวาเท่าไหร่คิดยังไงระบบเป็นยังไงใครเป็นเจ้าของต่อไปอาจจะใช้แอปแอปหนึ่ง
อืม อืมอืมๆอืม ค่ะ
อ่า
property อะไรสักอย่าง
เออ
ส่องเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะได้ข้อมูลทันทีแทนที่เราจะต้องเข้าไปหากรมที่ดินไปนั่งวุ่นวายเสียเวลา
เออ เออ เออเสียเวลาทั้งวันอ
อืม
แล้วแล้วลอง
ื
หรือนะ
ม
คิดเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆมันผมว่า
นี่ เนี่ยการท่อง
เออๆ
มันใช้ได้เยอะ
เที่ยว
ใช่
ได้เยอะมากนะครับครับ
ค่ะ
ใช่ๆน่าสนใจมาก
หรือเราเกลียดใคร
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหม เราก็ไปสร้างอะไรที่บอกว่าเฮ้ยไอ้บ้านเนี้ย
ทำไมมองคุณทีน่า
เออ
นะมันมีโปเกมอนเข้าไปแถวนั้นโปเกมอนตัวร้าย
เออ
คุณต้องเข้าไปทำลายพังบ้านมัน
เออ เออใช้ได้เหมือนกันค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ครับ อย่างเห็นได้ชัดว่ามันภายในเวลาอาทิตย์เดียวครับทุกอย่างมันมันเห็นมันเห็นว่าสามารถมีช่องทาง
เออ เปลี่ยนเลย
ก็คืนก่อนพี่เห็น
ต่าง
เออ
ข่าวนี้นะ The Business Insider เนี่ย
ๆครับ
ค่ะ
ขึ้นมาสี่ข่าวเลย
อืมอืม
ใช่ครับใช่
คุยเรื่องเลยไอ้ตัวเนี้ย
อืมอืมเออโคกแมนเนี่ยเหรอคะ
ยังไม่ทันได้อ่านพอดีอ่ะต้องมาทำงานก่อน
อ่าโพกแมนโพกแมนเออ
อืมรู้ว่าอะไรโป๊กแมนมันอะไรยังไง
ล้อเล่นโปก
ก็มองผ่านๆก็ว่ามันเป็นเกมไง
ใช่ค่ะแต่
ครับ
นะแต่เออดีเลยได้ได้รู้เลย
เบื้องลึกเบื้องหลังมันน่าสนใจมากและนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะที่มันทำให้เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซึ่งหลังจากนี้มันจะมีอีกเยอะมากเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับพี่เคนกันต่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยลองเอามาปรับใช้กับ
อืม โลกการเงินได้ไหม
โลกการเงินของเรากันบ้าง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เข้าชื่อรายการอะ
ใช่ใช่เงินทองไม่ต้องเครียดเอ่อตอนแรกเครียดไปแล้วกับโปเกมอนจะมาบุกบ้านหรือเปล่านะเดี๋ยว
เลี้ยงทามาก็จิจำได้แล้ว
เห็นไหมพี่ตู้
ทามาก็จิ
คล้ายๆกันครับ
บอก
มีคน
คล้ายๆกัน
แล้ว
เขาฝากเลี้ยงแล้วพี่ทำไงมะพี่ทำให้มันตายเอาน้ำราด
อ่า
เออแบบซาดิสมากเลย
จริงเหรอ
ทำให้มันป่วยอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ไงทามากอตไม่กลับมาแต่โปเกมอนกลับมาได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ